จากความแค้นของฤาษีตาไฟ สู่เมืองร้าง ตำนานนิทานเล่าขานถึงเมืองศรีเทพ สถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่ของเราชาวไทย และหากสนใจก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะ ซึ่งสถานที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีการตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ โดยกรมศิลปากร และมีตำนานเล่าขานถึงที่มาว่ามีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีในปัจจุบัน และยังมีสถาปัตยกรรม ศาสนสถาน และศาลที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของคนในพื้นที่ และคนพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ และมีเรื่องเล่าถึงความอาถรรพ์ของคำสาปที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย ได้แต่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบนอกเท่านั้น สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ที่มีตำนานเล่าขานถึงประวัติของเมืองศรีเทพ และโบราณสถานต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ โดยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ จากจำนวน สิบ แห่งของประเทศไทย จัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยชื่อศรีเทพนั้นเป็นการอนุโลมตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ได้ทรงสันนิษฐานไว้ในคราวเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ เมื่อคราวดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ว่าเมืองเก่าศรีเทพมีชื่อเดิมว่า เมืองอภัยสาลี หรือเมืองไผ่สาลี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้ทรงเรียกเมืองนี้เสียใหม่ว่า เมืองศรีเทพ ตามชื่อเมืองที่ปรากฏในทำเนียบเก่า บอกรายชื่อหัวเมือง ในสมัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ กรมศิลปากรจึงได้ใช้ชื่อเรียกเมืองโบราณนี้ว่า เมืองศรีเทพ แต่มีตำนานที่เล่าตามความเชื่อของคนในสมัยก่อน เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนเป็นนิทาน คือตำนานของวัวกายสิทธิ์แห่งเมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้ว่า จากความแค้นที่ฝังแน่น จึงเกิดวัวทูตมรณะแห่งความอาฆาต ระเบิดพิษร้ายกลางเมือง ฆ่าชีวิตผู้คนจนหมดสิ้น สู่ซากเมืองโบราณอายุกว่า หนึ่งพัน ปีในปัจจุบัน เรื่องมีอยู่ว่า เมืองศรีเทพหรือเมืองอภัยสาลีในอดีต ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี ถูกสร้างขึ้นในสมัยขอมเรืองอำนาจ มีฤาษีสองตนนามว่าฤาษีตาไฟ และฤาษีตาวัว มีอาสมอยู่ใกล้กันบนเขาใกล้เมืองศรีเทพ ฤาษีตาไฟมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นบุตรเจ้าเมืองศรีเทพ ซึ่งใกล้กับอาสมของฤาษีตาไฟ มีบ่อน้ำวิเศษอยู่สองบ่อ บ่อแรกอาบคร่าชีวิต บ่อที่สองชุบชีวิต เมื่อลูกศิษย์ผู้เป็นบุตรของเจ้าเมืองศรีเทพ รู้ถึงความวิเศษของบ่อน้ำทั้งสอง ก็ทำท่าประหลาดใจ เหมือนไม่เชื่อคำกล่าวของอาจารย์ ฤาษีตาไฟจึงพิสูจน์ให้ศิษย์ของตนเห็น ด้วยการลงไปในบ่อคร่าชีวิต แล้วกำชับให้ลูกศิษย์นำน้ำจากบ่อชุบชีวิต มารดร่างของตน เมื่อตายไปจะได้ฟื้นขึ้นมามีชีวิตขึ้นมาได้ แต่หลังจากฤาษีตาไฟสิ้นชีพลง ลูกศิษย์แทนที่จะนำน้ำชุบชีวิตมารดฤาษีตาไฟ กลับตกใจวิ่งหนีเตลิดกลับเข้าเมืองศรีเทพไป เมื่อเวลาผ่านไป ฤาษีตาวัวแปลกใจว่าทำไมฤาษีตาไฟผู้เป็นเพื่อน จึงหายไปนานไม่มาเยี่ยมเยือนกันเลย จึงเข้ามาเยี่ยมฤาษีตาไฟที่อาสม และเมื่อเดินผ่านมายังบ่อน้ำคร่าชีวิต ก็พบว่าน้ำในบ่อคร่าชีวิตกำลังเดือดพล่าน จึงเกิดสังหรณ์ใจว่าจะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นกับฤาษีตาไฟเป็นแน่ จนในที่สุด ฤาษีตาวัวก็ได้พบกับร่างของฤาษีตาไฟในบ่อคร่าชีวิต จึงรีบนำร่างของฤาษีตาไฟขึ้นมา แล้วตักน้ำจากบ่อชุบชีวิต มารดร่างของฤาษีตาไฟ ทำให้ฤาษีตาไฟกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง และด้วยความโกรธแค้นลูกศิษย์ของฤาษีตาไฟ ที่ปล่อยให้ตนต้องตายไป จึงเสกวัวตัวใหญ่แข็งแรง แล้วร่ายคาถาอัดพิษร้ายนานาชนิดไว้ในท้องของวัวจนบวมเป่ง แล้วสั่งให้วัววิ่งตะบึงเข้าไปในเมืองศรีเทพ ชาวบ้านพากันวิ่งหนีวัวตัวนี้กันจ้าละวัน นายประตูเห็นเหตุการณ์ไม่ดี จึงปิดประตูเมืองไว้ไม่ให้วัวร้ายเข้าเมืองได้ เป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อเห็นว่านอกเมืองไร้ซึ่งเสียงคำรามของวัวกายสิทธิ์แล้ว เจ้าเมืองศรีเทพจึงสั่งให้เปิดประตูเมือง แต่หารู้ไม่ว่าเจ้าวัวกายสิทธิ์คอยซุ่มอยู่ เมื่อประตูเมืองเปิด มันจึงกระโจนเข้ามาในกลางเมืองทันที ทันใดนั้นเอง มันก็หยุดนิ่ง ตาเหลือกถลน แล้วท้องของมันก็แตก มีเสียงระเบิดดังสนั่น พิษร้ายในท้องของวัวกายสิทธิ์ ก็ทำร้ายผู้คนในเมือง จนเป็นโรคร้ายตายตามกันไปทั้งเมือง จึงทำให้เมืองศรีเทพกลายเป็นเมืองร้างนับแต่นั้นเป็นต้นมาจนปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องกับหลักฐานที่ปรากฏถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ที่มีมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งรวมระยะเวลาความรุ่งเรืองกว่า แปดร้อย ปี ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปด้วยสาเหตุของโรคระบาดร้ายแรง หรือปัญหาภัยแล้ง หรือทั้งสองประการในราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่สุโขทัยและอยุธยา มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก และในอาณาเขตของอุทยานศรีเทพ ยังมีโบราณสถานที่อยู่ภายในบริเวณ ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกันอีกด้วย คือปรางสองพี่น้องที่มีทับหลังศิลาทราย ประทับอยู่จำหลัก เป็นรูปอุมามเหสวน คือรูปพระอิศวร อุ้มนางปรพตี ประทับนั่งอยู่เหนือโคอสุภราช จากลักษณะทางสถาปัตยกรรม อนุมานได้ว่า ปรางสองพี่น้อง สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัย และถูกเปลี่ยนเป็นศาสนสถาน ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ต่อมาคือปรางศรีเทพ เป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นลักษณะปราสาท ก่อด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ วัตถุประสงค์ที่ใช้เป็นเทวาลัยเช่นเดียวกันกับปรางสองพี่น้อง และถูกซ่อมแซมในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเช่นเดียวกัน เขาคลังในเป็นศาสนสถานสำคัญประจำเมืองที่มีขนาดใหญ่ ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ยังคงหลงเหลือประติมากรรมปูนปั้นรูปคนแคะที่มีศีรษะเป็นคนหรือสัตว์ต่างๆ สลับกับรูปสัตว์ในท่าแบก ประกอบลายพันธุ์พฤกษา ซึ่งพบหลงเหลือประดับอยู่ที่ฐานของโบราณสถาน และเป็นศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยในปัจจุบัน ศาลเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งชาวบ้านทั้งนอกและในบริเวณใกล้เคียง ให้ความเคารพศรัทธากันเป็นจำนวนมาก โดยจะมีการจัดงานประเพณีบวงสรวงขึ้นทุกปีในระหว่างวันขึ้น สองถึงสาม ค่ำของเดือนสาม ประมาณปลายเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่เดิมศาลนี้ตั้งอยู่นอกคันดินเมืองโบราณศรีเทพ แต่ถูกย้ายเข้ามาตั้งอยู่ในบริเวณด้านในประตูแสนงอน ที่เป็นทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในปัจจุบัน เขาคลังนอก เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ในศิลปะของทวารวดี สันนิษฐานว่ามีลักษณะเป็นมหาสถูป ก่อด้วยศิลาแลงที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ สันนิษฐานว่ามีอายุร่วมสมัยกับโบราณสถานเขาคลังในที่ตั้งอยู่ภายในเมือง ปรางฤาษี ตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพ ออกไปราวสามกิโลเมตร เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู พบโบราณวัตถุได้แก่ศิวลึง จานประติมากรรม และชิ้นส่วนโคนนทิ สระแก้วสระขวัญ สระแก้วจะอยู่นอกเมืองไปทางทิศเหนือ ส่วนสระขวัญจะอยู่ในบริเวณเมืองส่วนนอก ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีการนำน้ำทั้งสองสระไปใช้ประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบัน และยังมีเขาธมรัตที่ตั้งห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ เป็นที่ตั้งของถ้ำธมรัต ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานที่ดัดแปลงจากถ้ำหินปูนธรรมชาติ ภายในถ้ำพบประติมากรรมสลักรวมทั้งหมด สิบเอ็ด องค์ เป็นศิลปะสมัยทวารวดี คาดว่าสร้างตามคติความเชื่อในพุทธศาสนานิกายมหายาน ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า กรมศิลปากรได้รับแจ้งว่ามีการทำลายและขโมยชิ้นส่วนของพระพุทธรูปไปจากถ้ำ ภายหลังสืบทราบว่าอยู่ภายใต้การครอบครองของนายจิมทอมสัน สุดท้ายหลังการเจรจาหลายครั้ง นายจิมทอมสัน จึงยินยอมคืนสมบัติรวม ยี่สิบแปด ชิ้น คืนแก่กรมศิลปากร หนึ่งในนั้นคือเศียรพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ซึ่งถูกโจรกรรมจากถ้ำเขาธมรัต ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร และหากคุณผู้ฟังสนใจจะไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เปิดให้บริการทุกวันในเวลาราชการนะคะ ไม่มีวันหยุด มีค่าธรรมเนียมเข้าชม แต่ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับพระภิกษุสามเณรนักบวช และนักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบ และหากไปแล้วก็เคารพสถานที่ และเก็บเกี่ยวความรู้ และชมความงามของศิลปะโบราณของเรา ที่สืบทอดอนุรักษ์ต่อกันมา ให้คนรุ่นต่อไปได้ชมความงาม และความรุ่งเรืองในอดีตของเราชาวไทย กันอย่างภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรา ให้มีความสุขนะคะ และอย่าลืมรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของสถานที่ด้วยนะคะ และอย่าหยิบอะไรกันมานะคะ ระวังคำสาปของฤาษีตาไฟนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ